มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันธนาพรวังหาค่ะ คุณผู้ชมคะหมอสุภัทรประธานชมรมแพทย์ชนบทนะคะ ถูกสอบวินัยร้ายแรงนะคะ ปมที่ซื้อ ATK ในช่วงโควิด -19 ค่ะชี้ว่าเป็นการกลั่นแกล้งนะคะ ขอสู้เพื่อความยุติธรรมค่ะ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ นายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจผอ.โรงพยาบาลสะบ้าย้อย และประธานชมรมแพทย์ชนบทนะคะ เผยว่าถูกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีคำสั่งให้ออกจากราชการอ้างการจัดซื้อ ATK นะคะไม่เป็นไปตามระเบียบในช่วงโควิด -19 ปี 2564 โดยเชื่อว่าเป็นความพยายามก่อนปลดเกษียณในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะนายแพทย์สุภัทรนะคะระบุว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกสธ.ตั้งกรรมการสอบวินัยกว่า 10 ครั้ง โดยส่วนใหญ่เนี่ยลงโทษเพียงตักเตือนหรือภาคทัณฑ์ อีกทั้งยังเคยถูกสั่งย้ายจากโรงพยาบาลจะนะมาที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อย โดยเห็นว่าเป็นคำสั่งมิชอบ และมีการส่งทีมตรวจสอบต่อเนื่องเพื่อหาความผิด กรณีล่าสุดนะคะคือการจัดซื้อชุดตรวจ ATK ในโครงการแพทย์ชนบทบุกกรุงเมื่อปี 2564 ซึ่งโรงพยาบาลอาสาโควิดในพื้นที่กรุงเทพนะคะรวมกว่า 192,000 คน พบผู้ป่วยติดเชื้อมากกว่า 22,000 คน แต่สธ.เนี่ยไม่จัดสรร ATK ให้โรงพยาบาลจะนะ เขาจึงจัดการซื้อเองนะคะเป็นจำนวน 5 ครั้ง เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการตรวจครบถ้วน ขอยืนยันว่าเป็นการทำเพื่อประชาชนนะคะแต่ว่ากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นการแบ่งซื้อแบ่งจ้างผิดระเบียบทั้งที่โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันแต่กลับไม่ถูกสืบสวนนายแพทย์สุภัทรมองว่ากระบวนการสอบสวนเนี่ยมีธงและเป็นการลงโทษเพราะเขามักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของสธ.ทั้งเรื่องโควิดวัคซีนและสิ่งแวดล้อมจนกลายเป็นกรวดในรองเท้าของผู้บริหารค่ะตนจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องนี้นะคะเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและความโปร่งใสค่ะอย่างไรก็ตามนะคะย้อนกลับไปช่วงที่วิกฤตโควิดเดลต้าปี 2564 ย้ำนะคะว่าคือเดลต้าเป็นสายพันธุ์ที่ร้ายแรงกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะในช่วงเดือนเมษายน 2564 เนี่ยกรุงเทพพบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศเฉลี่ยวันละเกือบ 1,000 คนยอดผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นสูงนะคะสบคเนี่ยต้องประกาศล็อกดาวน์กทมปริมณฑลถึง 6 จังหวัดระบบสาธารณสุขรับมือไม่ไหวโรงพยาบาลสนามก็มีไม่พอนะคะเตียงโควิดล้นชุดตรวจ ATK ขาดแคลนราคาพุ่งสูงมากขณะที่การตรวจ RT-PCR เนี่ยคิวรอนานหลายวันบุคลากรการแพทย์ในกรุงเทพเนี่ยทำงานเกินกำลังระบบคัดแยกผู้ป่วยติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ยังไม่พร้อมคุณผู้ชมส่งผลให้ชุมชนเสี่ยงเนี่ยกลายเป็นจุดแพร่ระบาดหนักซึ่งการปฏิบัติการแพทย์ชนบทบุกกรุงเมื่อประเมินแล้วว่ากรุงเทพเนี่ยรับมือไม่ไหวชมรมแพทย์ชนบทนะคะที่นำโดยนายแพทย์สุภัทรเนี่ยจึงตัดสินใจลงพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมปี 2564 นะคะรวมแล้วกว่า 3 รอบค่ะรอบแรกนะคะวันที่ 14 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 ตรวจไป 19,871 คนพบติดเชื้อ 1,777 คนนับว่าเป็น 8.9% ค่ะรอบ 2 นะคะวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคมตรวจแล้ว 11,389 คน พบติดเชื้อนะคะ 6,863 คน คิดเป็น 13.3% ส่วนรอบที่ 3 นะคะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ระดมกว่า 38 ทีมลุยตรวจครอบคลุม 50 เขตของกรุงเทพ ภาพรวมของทั้ง 3 รอบเนี่ยการตรวจ ATK รวมแล้วกว่า 192,905 คน พบผู้ติดเชื้อ 22,451 คน ผู้ติดเชื้อที่ได้รับยาทันทีเนี่ยถือเป็นการตัดวงจรทางการแพร่เชื้อ และช่วยลดภาระเตียงล้นโรงพยาบาล ในช่วงการปฏิบัติการนะคะสธ.เนี่ยไม่สามารถจัดสรร ATK ให้โรงพยาบาลจะนะที่นายแพทย์สุภัทรดูแลอยู่ได้ จึงได้ทำการตัดสินใจจัดซื้อเองเลยนะคะ 5 ครั้ง เพื่อให้ประชาชนที่มารอเนี่ยได้รับการตรวจครบถ้วนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการจัดซื้อถูกตีความว่าเป็นการแบ่งซื้อแบ่งจ้างที่ผิดระเบียบ ทั้งที่โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยก็ใช้แนวทางเดียวกันแต่ไม่ถูกสอบสวน ขณะที่หมอสุภัทรนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดระเบียบ ไม่ได้ทุจริต แต่เป็นความไม่ลงรอยกันระหว่างชมรมแพทย์ชนบทที่หมอสุภัทรเนี่ยเป็นประธานกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมเรื่องผลกระทบและความเป็นธรรมของหมอสุภัทรเนี่ยยังคงต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีประเด็นไหนน่าสนใจเราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ